เอ๊ะ
ไปนะ
มาคนเดียว
เอ้าเลยฟาร์มอะไรอะ
ไอ้ฟาร์มไม่รู้ว่าไม่เจอแต่เดี๋ยวผ่านไปหน้าบ้านก็เจอกระแต
เออใช่หน้าบ้าน
เดี๋ยวถ่ายวิดีโอก่อนนะ
เดี๋ยวไปกินข้าวมันไก่ดีกว่า
สวัสดีจ้าไทยไหมนะ แต่เดินลงไปเสีย สวัสดีจ้าทุกคนสวัสดีค่ะ โอ้ยแล้วเบดอ่าเปรี้ยวเลยจ้า
เบื่อเบื่อเบื่อนางงามภูเก็ตเบื่อ
ใครมาไกลๆใครมาไกลๆเอาไปได้เลยครับต้องสุดยอดนี่
ดีจ้าดีจ้า ถ่ายวิดีโอนะฮัลโหล ดีจ้า เดี๋ยวผมรู้เขานะเมื่อวาน อาชีพจริงไหม อ้าวแต่คืนก่อนเล่นครับ ฮะ คนเดียวที่ใส่ชุดข้าวอะนะครับ เออ เออ เอาซ้าย อะไร
เพิ่งมาเหรอ
เพิ่งมาเพิ่งมา